ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูเจ้า Toyota Hilux BEV Concept ครับ นี่เป็นคอนเซปต์ที่วิ่งได้จริงนะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยเรียนตามนี้ก่อนว่ายังไม่เปิดเผยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการทำตลาดในอนาคตนะครับ แต่ก็เป็นอนาคตอันใกล้นะครับ แต่ที่เราจะเห็นได้นะครับ และที่พอจะบอกข้อมูลได้เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือจะพยายามบอกให้หมดวันนี้แหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจเนี่ยน่าจะอยากรู้ข้อมูลนะครับ หลักๆแล้วนะครับตัวรถถูกพัฒนาขึ้นนะครับบนพื้นฐานของ Hilux Revo Generation ปัจจุบันนะครับ แต่ขายจริงๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน อาจจะเป็น All New เลยไหม ตอนนี้เขาต้องการที่จะอยากรู้ก่อนว่ารถกระบะเพื่อการพาณิชย์เนี่ยถ้าจะทำเป็น อี วี ต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้คือวิ่งได้จริง ตอนแรกที่เห็นในงานฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ยสงสัยไงว่ามันมีแต่กระดองหรือเปล่าเอามา พี อาร์ เฉยๆนะครับรถอาจจะยังวิ่งไม่ได้แบตเตอรี่อาจจะยังไม่มี เพราะว่าเอารถมาโชว์เสร็จเก็บเลย แต่ปรากฏว่ารถมาโชว์ตัวที่งานนะครับ ก็คือเป็นงานแข่งขันของ Idemitsu นะครับ ซึ่งทางโตโยต้าเนี่ยเขาก็มีการเอาทีมนะครับ Rookie Racing ลงไปแข่งขัน ซึ่งมีประธานนะครับบริษัทเนี่ยอย่างเช่น ไม่ใช่อย่างเช่นสิ มีคนเดียวก็คือคุณโทโยดะนะครับลงแข่งขันด้วย แต่ความน่าสนใจก็คือ อันนี้เขาต้องการจะบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เราน่าจะได้เห็นการทำตลาด แต่รถเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เราน่าจะได้เห็นการเปิดตัวนะครับ ถ้าไม่เลื่อนนะครับ อ่ะ หลักๆครับ ไฟหน้าการตกแต่งเนี่ยเขาพยายามปรับให้มันดู luxury นอกเหนือจากการเป็นกระบะแบบหัวเดี่ยวหรือว่า single cab นะครับ ก็มีการปรับในเรื่องของกระจังหน้าให้ดูเรียบมีความเป็น อี วี นะครับ ไม่ต้องมีแผงดักลมทางด้านหน้า เครื่องยนต์ไม่มีแล้วถูกต้องไหมครับ แต่เราไม่สามารถเปิดฝากระโปรงหรือเปิดประตูดูภายในได้นะครับ นะเนื้องงเนื้องานสีดำตกแต่งนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ปรับให้ตัวรถมันดูเป็น concept car นะครับ นี่คือจุดชาร์จครับ ขนาดตัวถังนี่ยังทำมาเป็นสีขาวมุกเลยเนาะ ล้อแม็กนี่ถ้าเราจำกันได้นี่คือล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วของ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดอะถูกต้องไหมเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวนี้รองรับเบรกมือไฟฟ้าถ้าเราส่องจากด้านในนะครับ แล้วก็ถ้าส่องจากด้านในแม้ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็น Hilux Revo Single Cab ก็จริง แต่สวิตช์ในการควบคุมการขับเคลื่อนนะครับ เป็นสวิตช์ไฟฟ้าเหมือนกับใน บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ จะต้องกดลงไปแล้วหมุน แล้วก็มีตำแหน่งจอด parking เนี่ยกดตัว พี แอล นะครับ อยากจะให้ดูคือไฮไลท์จริงๆแล้วอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนทางด้านหลังครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นขอดูในเรื่องของพื้นที่ในการวางแบตเตอรี่ก่อน แชสซีอย่างที่ผมบอกครับ นี่คือแชสซีของ Hilux Revo นะครับที่มีการปรับแต่งให้รองรับ อี วี ขายจริงๆ อาจจะแตกต่างจากนี้ด้วยนะครับ แต่นี่คือเขาลองเอาแบตเตอรี่เอามอเตอร์นะครับมาติดตั้งใน Hilux Revo แล้วดูว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่ Toyota ทำนะครับก็คือในเรื่องของการปรับให้มันมีกาบตัวนี้นะครับยึดเข้าไป นะครับแล้วก็มีคานขวาง ตัวนี้ยึดขึ้นมานะครับเพื่อ protect แบตเตอรี่ทั้งๆที่ตัวแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยยาวมากเลยนะครับซึ่งก็จะมีตัว protect อยู่แล้วนะครับจะมีการ์ดกันกระแทกอยู่แล้วแต่ตัวนี้เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกแล้วตัวรถเนี่ยเป็น single cab แบบยกสูงนะครับซึ่งเขาบอกว่าความสูงของตัวรถเนี่ย ยังเท่ากับรุ่นปกติ นะฮะแต่พอมันยกสูงเนี่ย ก็ลดโอกาสที่มันจะกระแทกแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการ์ดมาช่วยอีกแล้วก็ยังมีแผ่นกันกระแทกที่พื้นทั้งหมดด้วยแต่บางคนบอกว่า เฮ้ยพอยกสูงเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงเปลี่ยนนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยมันต้องมีการกระจายน้ำหนักใหม่แน่นอนเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้วางอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับแต่ว่ามีแบตเตอรี่เข้ามามีมอเตอร์ติดทางด้านหลังและกระบะเนี่ยนะครับมันเป็นรถที่ท้ายมันเบาแต่พอมีแบตเตอรี่เข้ามา ก็น่าจะต้อง มีการคำนวณในเรื่องของน้ำหนักใหม่นะครับเราจะเห็นจุดยึดแหนบครับที่จะเป็นแหนบสี่แผ่นจุดยึดผมเข้าใจว่าน่าจะปรับแต่ผมไม่แน่ใจว่าปรับมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ตำแหน่งของโช้คอัพเนี่ยปรับแน่นอนนะครับจะเห็นว่าโช้คอัพเนี่ยถ้าเรามี insert ให้เห็นนะครับจะเห็นว่ามันมันจะเกือบจะตั้งฉากเหมือนกันแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือนี่ครับ มอเตอร์ตัวนี้เขาไม่บอกตัวเลขใดๆทั้งสิ้นว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับกำลังไฟเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงขนาดของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่คุณจะเห็นคานตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละคือพระเอกเหมือนกัน รถ อี วี นะครับพอมีการติดตั้งมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับก็ยิงตรงเข้าไปที่ แกนล้อถูกต้องไหมครับ พอ ใช้มอเตอร์ torque มันเยอะ นะครับ torque มันเยอะ แล้วถ้าหากว่าท้ายมันเบาโอกาสที่รถจะวิ่งแล้วไม่ stable ไม่เสถียรหรือว่ามีการสะบัดมีโอกาสนะครับฉะนั้นจะทำอย่างไรให้รถมันนิ่งด้วย นะครับแล้วตัวรถเนี่ยมันสูงถูกต้องไหมครับมันไม่ใช่รถต่ำๆพอรถต้องการให้มันเป็นรถยกสูงนะครับ แล้วต้องการให้รถมันนิ่ง จะเห็นว่าแหนบมาอยู่ใต้เพลาแล้วครับ จากเดิมรถยกสูงนะครับใน Hilux Revo รุ่นปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นยกสูงมันจะแหนบเหนือเพลาถูกต้องไหมครับอันนี้ต้องเรียกว่าแหนบใต้ใต้ใต้มอเตอร์แล้วกันนะครับ พอไอ้คานตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เข้ามาประกบนะครับตัวนี้มันจะทำให้รถเนี่ยนิ่งมีประสิทธิภาพในการทรงตัวที่ดีขึ้น นะครับลดอาการสั่นนะครับอาการสะบัดของด้านท้าย นะฮะพอเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บนะครับจุดยึดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะครับก็เปลี่ยน นี่คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานวิศวกรรมที่เรามองเห็น นะครับที่เหลือครับอย่างเช่นดิสเบรกนะครับก็ติดตั้งมานะครับแล้วก็เชื่อว่ามันมีเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆอีกมากเลยที่เราไม่รู้และเขายังไม่ได้บอกมาดูทางฝั่งนี้เราก็จะเห็นได้ชัดว่านอกเหนือจากมีการปรับปรุงในเรื่องของอุปกรณ์ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับก็ต้องถอดถังน้ำมันออกถูกต้องไหม แล้วก็วางแบตเตอรี่นะครับเนี่ยแพ็คนะครับตั้งแต่ตำแหน่งตรงนี้ครับประมาณสักหน้ายางนะครับหน้ายางของล้อหลังไปจนถึงบริเวณกึ่งกลางประตูหน้าที่จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่และผมไม่แน่ใจว่าจุดยึดของแหนบเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะเหมือนมันยาวเหลือเกิน นะครับแต่นี่คือคือยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันเท่าเดิมหรือมันอย่างไรแต่ว่าเหมือนมันยาวและเห็นไหมครับว่าโช้คอัพมันเกือบจะตั้งเก้าสิบองศาแล้วก็ไม่ได้วางไขว้หรือวางเฉียงนะครับตำแหน่งของโช้คอัพเปลี่ยนแน่นอนแต่โช้คอัพยังวางอยู่ในแชสซีอยู่ด้านในของแชสซีอ่านี่ก็คือ ภาพรวมนะครับข้อมูลเนี่ยจริงๆเขาบอกน้อยกว่าที่ผมบอกอีกแต่ก็พอจะเทียบเคียงได้ว่าสิ่งที่เขาติดตั้งเข้ามาหรือมีการเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยอะไร นะครับจากข้อด้อยของกระบะนะครับหรือว่าข้อ เงื่อนไขที่มันอาจจะทำให้รถเนี่ยวิ่งได้มีข้อจำกัดเขาพยายามแก้จุดต่างๆด้วยอะไรบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่เราพอจะอธิบายได้นะครับข้อมูลชัดๆก็ต้องรอการเปิดตัวจริงๆนะครับหรือว่านานวันไปเดี๋ยวจะต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาอีกนะครับแล้วก็นี่คือโลโก้นะครับ บี อี วี Hilux บี อี วี เห็นไหม ที่เป็นโลโก้ใหม่ที่เขาจะใช้สื่อสารทางการตลาดด้วยนะครับ